สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า หลังจากที่ยายไหมได้ตกเครื่องบินเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นตกเครื่องบินเด้จ้า บ่ได้ตกลงมาจากเครื่องบิน ก็คือความหมายอั่นเขาเจ้าเลื่อนสายการบินของยายไหมจ้ะ ก็เลยได้มาตรวจโควิดใหม่ ทะลุทะลวงจมูก หูดัง ผู้ขาใหม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ยายไหมก็อยู่โรงพยาบาล Prince Hospital สุวรรณภูมิ สะอาดสะอ้านบริการดีอยู่จ้า คนก็มาบริการหลายหลาย แต่ว่าเพิ่นก็แยกเป็นสัดส่วน กลุ่มเสี่ยงก็อยู่ทางหนึ่ง กลุ่มที่สิมาเอาเอกสารสำหรับไอ้ PCR ก็อยู่หม้องหนึ่งเนาะจ้าเนาะ แยกส่วนกันจ้ะ เมื่อคืนคิดว่าเจ้าของสิได้นอนเฝ้าสนามบินสุวรรณภูมิพี่น้อง แต่ยายไหมก็ยังโชคดีอยู่จ้ะ เจอแท็กซี่เพิ่นพามาพักอยู่โรงแรมนี่จ้ะ วาเลนไทน์ เพิ่นก็แต่กี้เพิ่นว่าเพิ่นเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าจ้ะ เพิ่นก็ปรับปรุงมาเป็นโรงแรม เป็นสำหรับผู้ที่สิมาเฮ็ดธุระปะปังอยู่สนามบิน แล้วก็สิเตรียมพร้อมสิบินก็มาพักอยู่นี่ล่ะจ้ะ เป็นโรงแรมบ่ใหญ่ดอกจ้ะ โรงแรมเล็กๆ ก็ถ้าบ่คิดอิหยังหลายก็พออยู่ได้อยู่จ้า บริการก็ดีดี เจ้าของเพิ่นก็ดีจ้า พายายไหมไปฮอดโรงพยาบาล ดูแลดีอยู่จ้า ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็สิมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหลังนำจ้า ผู้ใดมักเล่นน้ำก็มีหม้องให้ผ่อนคลายเนาะจ้าเนาะ แต่ว่ายายไหมก็บ่ได้เล่นดอก เพราะว่าบ่มีเวลา แล้วก็บ่อยากรื้อ บ่รื้อกระเป๋าออกมาอีก แพ็คเรียบร้อยหมดแล้วหั้นนะ ยายไหมคิดว่าสำหรับช่วงนี้ถ้าผู้ใดสิบินไปต่างประเทศก็ ถ้าสิได้มาฉีดวัคซีนหรือว่าสิมาเฮ็ดธุระก่อนบินก็มีโอกาสก็มาพักอยู่นี่แหละเด้อจ้าเด้อ เพิ่นก็พออยู่ได้อยู่จ้ะ เซฟ สถานการณ์จั่งซี้เราต้องเซฟเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยายไหมก็เป็นคนบ่ได้ติดหรูจ้ะ อยู่จั่งใดก็อยู่ได้อยู่ ขอให้สะอาดสะอ้าน อาหารการกินก็มีทั้งไทย ทั้งฝรั่ง ทั้งจีนจ้ะ ที่สำคัญแซ่บ และก็บ่แพงจ้ะ
แม่ครัวคนสวย
แม่ครัวคนสวย เป็นเชฟโรงแรมค่ะเมื่อก่อนเป็นเชฟโรงแรม
โอ้ เป็นเชฟโรงแรมด้วย
ค่ะนั่นไงใบประกาศ
สุดยอด
ไปโรงแรม
ฝีมืออร่อยมาก
ถ้าอยู่ในโรงแรมไม่แต่งตัวชุดเชฟจะดูดีแต่ตอนนี้
อืม
มีอาหารยุโรปจีนไทยค่ะที่นี่
ที่จอดรถก็สะดวกสบายกว้างขวางจ้าบ่ต้องย้านว่าสิบ่มีหม้องจอดรถเด้อจ้าเด้อ รถทัวร์ก็มาจอดได้โอ๊ยเป็น10คันพู้นล่ะจ้ะ กว้างคัก เว้าโพดเนาะยายไหมก็ได้ บรรยากาศก็โล่งโปร่งดีจ้ะบ่แออัด หายใจสะดวก ยายไหมก็เปิดแมสย่างก็ได้ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจยายไหมในเด้อจ้ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน รักษาสุขภาพ การ์ดอย่าตกเด้อจ้ะเด้อ โควิดก็ระบาดอยู่บ่เซาแฮ่งร้ายขึ้นกว่าเก่าร้ายขึ้นกว่าเก่าคักขึ้นกว่าเก่าจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้า ยายไหมก็สิไปแล้วเด้สิบิน5 ทุ่มเด้มื้อนี้ไปพ้อกันอยู่สวิตเซอร์แลนด์พู้นล่ะจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย see you soon.